Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่ก็จะมาแต่งบ้านตามคำขอของน้องๆอีกเช่นเคยนะคะทุกคน นั่นก็คือการแต่งบ้าน Powerpuff Girl มีใครเคยดูบ้างสามสาว Powerpuff Girl นะคะ แต่ก่อนพี่ก็คือเป็นคนที่ชอบดู Powerpuff Girl มากแล้วก็ดูบ่อยมากๆเลยเนาะ พอเห็นคอมเมนต์น้องแล้วก็คือแบบน่าแต่งบ้าน Powerpuff Girl บ้างนะคะ เพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยแต่งเลยป่ะงั้นเราเข้าไปโหมดสร้างบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย บ้านที่พี่ใช้แต่งใน3สาว Powerpuff Girl นี้นะคะ พี่ก็จะใช้เป็นบ้าน3ชั้น นี่ก็คือบ้านหลังนี้เลยนะคะ พี่รู้สึกว่าทำเลมันก็โอเคเนาะแล้วก็พื้นที่การใช้งานมันก็เยอะด้วยสำหรับสไตล์การแต่งบ้านหลังนี้นะคะ พี่ก็จะแต่งเป็นสไตล์แบบว่าฟุ้งฟิ้งน่ารักนิดนึงเนาะจะได้เข้ากับน้องๆ3สาว Powerpuff Girl โซนห้องแรกนะคะ ห้องทางเข้าบ้านเนาะพี่ก็จะทำแบบเป็นโซนเก็บของก่อนออกจากบ้านแล้วก็ตอนเข้าบ้านนะคะ มาต่อมานะคะ เราก็จะมาดูประวัติของ Powerpuff Girl กันว่าน้องเกิดมาได้ยังไงเนาะเหตุการณ์ก็คือเริ่มต้นมาจากศาสตราจารย์ยูโทเนียมน้องๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะคะ เขาก็คือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่แบบพยายามคิดค้นสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบขึ้นมานะคะ โดยการผสมน้ำตาล เครื่องเทศและสารพัดของกุ๊กกิ๊กนี่ เอาง่ายๆก็คือเป็นคำติดปากในการ์ตูนเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาเผลอแบบไปกวนไม้พายใช่ปะทุกคน แล้วก็ไปชนในภาชนะที่ใส่สารเคมีที่ชื่อว่าสารเคมี X แล้วพอไปชนในสารเคมีเนี่ยมันก็เลยหกไปในส่วนผสมค่ะทุกคน แล้วทุกอย่างมันก็เลยเป็นปฏิกิริยาจนมันระเบิดออกมา แล้วพอมันระเบิดใช่ปะมันก็ระเบิดกลายเป็นสาวน้อย3คนขึ้นมาค่ะทุกคน แล้วก็มีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ ต่อมานะคะที่3สาวได้โผล่ออกมานะคะทุกคน ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเนาะเขาก็ได้ตั้งชื่อเด็กหญิงผมแดงว่าบอสซัมเพราะว่าลักษณะของน้องนะคะ ก็คือมีคำพูดคำจาที่ฉลาดเนาะแล้วก็บุคลิกเป็นผู้นำเขาก็เลยให้ชื่อบอสซัมนั่นเอง ส่วนเด็กผู้หญิงนะคะที่มีผมสีบลอนด์ตาสีฟ้า แล้วก็ดูบอบบางรักสัตว์แล้วก็ชอบความน่ารักนะคะ ศาสตราจารย์เขาก็เลยให้ชื่อว่าบับเบิลชื่อก็คือน่ารักปุกปิกมากค่ะทุกคนเหมาะกับน้องมากๆ ส่วนคนสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเด็กหญิงผมดำหน้าตาไม่ค่อยรับแขกนิสัยก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ชอบใช้กำลัง ศาสตราจารย์เขาก็เลยให้ชื่อว่าบัตเตอร์คัพแล้วนี่นะคะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่สาวน้อยทั้ง3คนได้แบบว่าออกมาเผชิญโลกกว้าง มาเดี๋ยวเราพักเบรกมาอยู่ในบ้านกันก่อนนะคะทุกคน พี่ก็มาถึงในโซนห้องครัวแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้พี่แบบว่าจะทำเป็นโซนห้องครัว ห้องกินข้าวแล้วก็ห้องนั่งเล่นรวมกันไปเลย ในบ้านนี้พี่ก็จะแต่งเป็นสไตล์รวมๆกันเลยนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีเขียว สีฟ้า ปะปนกันไปเนาะจะได้แบบเข้าธีมกับน้องๆสามสาว Powerpuff Girl เราก็ขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะทุกคนห้องนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องนอนของน้องบอสซัมระหว่างแต่งห้องนอนของน้องบอสซัมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติของน้องกันดีกว่า น้องนะคะก็จะเป็นเด็กหญิงอายุแค่ 5 ขวบเท่านั้นค่ะทุกคนก็ถือว่ายังเด็กมากๆเลยเนาะบุคลิกของน้องนะคะก็คือมีความเป็นผู้นำของ Powerpuff Girl เลย ลักษณะของบอสซัมนะคะก็จะเป็นคนที่ไว้ผมยาวและมีสีผมเป็นสีส้ม ใส่ชุดสีชมพู ตาสีชมพู แล้วก็ผูกโบสีแดงที่ผม ด้วยลักษณะของบอสซัมนะคะ ก็คือเหมือนเป็นพี่สาวของบับเบิลแล้วก็บัตเตอร์คัพเลยนี่ อันนี้ก็ดูเป็นพี่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ถัดมาห้องนี้ก็จะเป็นห้องของบัตเตอร์คัพโทนสีเขียวนั่นเอง น้องบัตเตอร์คัพของเรานะคะ ก็มีอายุเท่ากันเลยเนาะ5 ขวบ แล้วลักษณะของน้องนะคะ ก็จะไว้ผมสั้นใส่ชุดสีเขียว ตาสีเขียวบัตเตอร์คัพนะคะ ก็จะเป็นเด็กสาวห้าวๆในกลุ่ม Powerpuff Girl เลย ขี้โมโห ขี้โวยวายเหมือนเด็กผู้ชาย แล้วลักษณะเด่นของน้องเลยก็คือชอบความรุนแรงค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นนิสัยหลักๆของบัตเตอร์คัพของเรานี่เลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำอันนี้นะคะ พี่ก็จะแต่งเป็นสไตล์เดิมๆอีกเช่นเคยค่ะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปเนาะแต่ละห้องนอนของสาวๆนะคะ ก็จะมีรูปน้องๆด้วยที่พี่ไปวาดมาจะบอกว่าภูมิใจนะวาดน่ารักดี แล้วก็วาดออกมาได้เหมือนน้องๆจริงๆอ่ะทุกคนภูมิใจมาก ห้องต่อมานะคะ ห้องสีฟ้าของเรานั่นก็คือห้องของบับเบิลจะบอกว่าพี่ก็คือชอบห้องนี้มากๆเลยนะ เป็นโทนสีพาสเทลที่น่ารักสุดๆ น้องบับเบิลของเรานะคะ ก็จะแบบมัดผมจุกสองข้างเนาะแล้วสีผมของน้องก็จะเป็นสีบลอนด์ทอง ใส่ชุดสีฟ้า ตาสีฟ้า แล้วก็ชอบอุ้มตุ๊กตามากๆ น้องบับเบิลของเรานะคะ ก็จะเป็นเด็กสาวที่เรียบร้อยพอๆกับความเอ๋อของน้องเลย เป็นเด็กน่ารักที่สุดภายในกลุ่มบัตเตอร์คัพเอ้ยไม่ใช่บัตเตอร์คัพในกลุ่ม Powerpuff Girl แล้วก็เป็นคนที่รักสัตว์รักธรรมชาติ แต่ว่าถ้าบับเบิลเกิดโมโหขึ้นมานะคะทุกคนก็จะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเธอได้ ลักษณะของน้องก็จะมีประมาณนี้เลย ห้องสุดท้ายนะคะก็จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือห้องของศาสตราจารย์ยูโทเนียม อย่างที่ทุกคนรู้เนาะศาสตราจารย์เขาก็คือเป็นผู้ให้กำเนิดของเหล่า Powerpuff Girl เลยก็ว่าได้ ลักษณะของเขานะคะก็คือเป็นชายหนุ่มที่แบบว่าตัวสูงโปร่งนะคะ เขาเป็นนักประดิษฐ์ที่มีความสามารถดีคนนึงเลย แล้วก็ศาสตราจารย์ยูโทเนียมนะคะ เขาก็จะชอบแบบประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ ให้เหล่า Powerpuff Girl ได้ใช้ในการต่อสู้ด้วย น้องๆทั้ง 3 คนเขาก็คือรักศาสตราจารย์ยูโทเนียมเหมือนพ่อเลยค่ะทุกคน ศาสตราจารย์เขาก็คือคอยดูแลทั้ง 3 สาว Powerpuff Girl เป็นอย่างดีเลยเนาะก็เหมือนลูกสาวเลย แล้วห้องนี้นะคะ พี่ก็จะแต่งเป็นสไตล์โทนสีดำสีขาวแบบนี้เนาะให้เข้ากับศาสตราจารย์ให้เข้ากับโทนผู้ชาย จะมีโซนที่นอนนะคะ แล้วก็จะมีโซนโต๊ะวิทยาศาสตร์เนาะให้ศาสตราจารย์มาคิดค้นวิทยาศาสตร์ตรงนี้ได้เหมือนกัน ส่วนตรงลิฟต์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถมานั่งเล่นมานั่งออกกำลังกายได้ด้วย โดยรวมบ้านทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะ มีนิสัยเหมือนใครใน Powerpuff Girl เนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ใต้ล่างได้เลย งั้นเราไปดู finish ทุกห้องกันเลยค่ะ ไปเลย